สิ่งที่นักภาวนามีแต่คนทั่วไปไม่มี นั่นก็คือ ความรู้จริงครับ ความรู้จริงที่เกิดจากการลงมือปฏิบัติมา เป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ปี หรือบางคนเนี่ยอาจจะตลอดชีวิต ผลที่ได้คือการดับทุกข์ครับ ตัวเวทนาที่คนอื่นเข้าใจว่าเป็นตัวทุกข์นั้นน่ะ มันก็เป็นแค่เวทนา เป็นแค่ทุกข์สุข หรือเป็นตัวอุเบกขา มันไม่ใช่ความทุกข์ที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่นักภาวนาอย่างเรามีสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ เวลาที่คนอื่นเนี่ยปรากฏความทุกข์ในใจขึ้นมาแล้วไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ แต่นักภาวนาอย่างเราทำได้ นี่คือองค์ความรู้ นี่คือความสามารถ นี่คือศักยภาพของนักภาวนาอย่างเรา เวลาเกิดทุกข์ คนอื่นแก้ไขไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะแก้ไขได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียใจถ้านักภาวนาอย่างเราเนี่ย ไม่มีทรัพย์สินเงินทอง ไม่มีรถมีบ้านมีสมบัติอย่างที่ชาวโลกเนี่ยเขาพึงปรารถนาอย่างที่ชาวโลกเขาเนี่ยยกย่องเชิดชูว่าสิ่งนี้เป็นของดีสิ่งนี้เป็นของที่น่าภาคภูมิใจของนี้เป็นสิ่งที่ควรโอ้อวด ปล่อยเขาไปครับ ขอแค่ในใจเราเนี่ยไม่มีทุกข์พ้นจากทุกข์ปราศจากจากทุกข์และตายแล้วไม่เกิดในภพชาติไม่เกิดในวัฏสงสารนี้ก็พอ ส่วนใครที่อยากจะก้าวเข้ามาอยากจะเรียนรู้วิธีเหล่านี้ สำนักปฏิบัติธรรมคนภาวนา และก็ญาติธรรมทั้งหลายก็พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพราะธรรมของพระพุทธเจ้ามีไว้เพื่อจ่ายแจกอย่างไม่คิดมูลค่า เพราะมันเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ ไม่ใช่เป็นไปเพื่อการหาเงิน ถวายทีละสิบ ยี่สิบล้าน ปัญญาอ่อน สิ้นดีครับผม